ดูพันเราจะไปกินข้าวกันชั้นไหนเนี่ย
ชั้น 52ครับเออเอ้า
ชั้น 54 ชั้น 52
ตอบไปชั้นเดียวกันไหมเนี่ย
52 โอ้
ชั้นเรางงไปชั้นเรางง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปกัน52
อีกคน52ครับ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอเคมาถึงชั้น52แล้วอ๋อ ต้องมีตั๋วด้วยใช่ไหมโอเค นี่ฮะ อ้าวนี่ฮะชั้น52มาแล้วสวัสดีครับ โอ้โหบรรยากาศฮะบรรยากาศเนี่ยพี่น้อง ชั้น52นี่ดูครับบรรยากาศเรา กินวิวทะเลแบบนี้เลยนะ นี่ไหมฮะ ดู เมืองพัทยาของเราดูดิฮะเนี่ย นี่ฮะมาแล้ว นี่ฮะอาหารครับเราเนี่ยเรามากินอาหาร ที่พัทยาปาร์คชั้นนี้ด้วยโอ้โหชั้น52ฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูอาหารกันมีอะไรบ้าง นี่เขาบอกมีคำเตือนด้วยนะเนี่ย รับประทานอาหารทะเลมากเกินไปอาจจะแพ้อาหารหรือว่าท้องเสียได้นะนี่ฮะ โอ้พี่น้องลองดูที่ว่าเรามีอะไรกันกินบ้างวันนี้ โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ ดูฮะ เนี่ยเรามากินบรรยากาศกันแบบนี้เลย ยำก็มีฮะนี่ เดี๋ยวไปดูว่ามี ผลไม้อีกนะมีขนมหวานอีก ตามใจชอบนะฮะใครชอบแบบไหน นี่มาดู แตงโม สับปะรดนะมะละกอลำไย ขนมหวานอีกนะนู่น ใครชอบแบบหวานๆมีฮะเนี่ย ชั้น52พัทยาปาร์คฮะนะ เดี๋ยวไปฝั่งโน้น ผู้พันฟอสโอ้โห หยิบชิ้นแรกเลยเอา อะไรฮะเนี่ย ปูอัดนี่ใครชอบนี่ เนี่ย กินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ หน้าตาก็ไม่ใช่นะเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วแต่ชอบเลยแล้วแต่ชอบ นี่ฮะ ใครชอบแบบ ดิบๆนะปลาดิบเนี่ยนะมาเลยฮะนี่นี่ นี่ แซลมอนแซลมอนนะ โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยฮะนะนี่ หรือแต่ว่าสลัดก็มีฮะนะใครชอบแบบสลัด นี่ มาโซนนี้จะเป็นอะไรเอ่ยนี่เป็นอะไรฮะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวปลานะฮะนี่ฮะนี่ นะใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยฮะนะนี่ นะ นี่ฮะเนี่ย พี่น้องเราเนี่ยมาโซนนี้กันเต็มแล้วเนี่ยนี่บรรยากาศมุมนี้ดีฮะ วิวทะเลสวยงาม เหมาะกับเราเหลือเกินฮะแต่งชุดฮาวายกันวายวาย สวัสดีคุณแม่ นี่ <laughs> เนี่ยบรรยากาศฮะบรรยากาศแบบนี้นะใครชอบทวิวทะเลฮะ โอ้โห หนุ่มๆหนุ่มๆอร่อยจริงเปล่า รีวิวชิมให้ดูสิชิมให้ดูสิอ้าวจัดเลย เห็นแล้วน่ากิน กลืนน้ำลายไปก่อนนะน้าเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่โอ้โหเป็นไงให้บรรยากาศดีไหมดีนะโอ้โห จัดแล้วบรรยากาศเนี่ยโอ้โหทะเลแบบ แจ่มๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กก็ไปจัดหาอาหารก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเขา ยังมีโอ้โห เซียนเจมมาอีกอ่ะนะเนี่ยเซียนเจมมาลูกค้ายังถามหาอยู่นะในช่องนะถามว่า มีหลวงปู่อีอยู่นะสวัสดีครับนี่
เด็กปั้นครับเด็กปั้น
เด็กปั้น
นาเล็กก็
น้องของขวัญนะ
มานั่งกินกัน
ประมาณ2 ชั่วโมงนะ เราใช้เวลา ปกติชุดเราจองเนี่ยจะประมาณสัก 4:30 ถึง 1 ทุ่มนะแต่ว่า นาเล็กขึ้นมาประมาณสักเกือบ6 โมงแล้วแหละ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วฮะนะมืดนะฮะนี่บรรยากาศแบบนี้เลย นี่ฮะเมืองพัทยายามค่ำคืนนะ สวยงามมากๆเลย นี่เรานั่งบนชั้นท็อปวิวฮะชั้น52นะของ พัทยาปาร์ค ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะ เผื่อใครที่มีโอกาสมาเที่ยวพัทยาก็ เนี่ยจะได้ ขึ้นมาชมวิวสวยๆนะ เนี่ยเรามาตั้งแต่หัวค่ำได้ชมบรรยากาศกลางวันแล้วก็ยามค่ำคืนด้วยถือว่าสุดยอดเลยฮะ ดูฮะดูทางรถเห็นไหมฮะ โอ้โห เป็นทางไฟยาวเลยฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ